สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือ E-book นะครับ โดยครูตามจะเป็นคนสอนนะครับเนาะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่า E-book หรือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์มันคืออะไรนั่นเองนะครับ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือ E-book นะครับ คือหนังสือหรือเอกสารนะครับที่ผู้อ่านเนี่ยสามารถอ่านผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือ หรือเครื่องอ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่เราเรียกว่า e-book reader นะครับ โดยอาจจะอยู่ในรูปแบบต่างๆ เช่น ไฟล์สำหรับดาวน์โหลดนะครับ หรืออาจจะเป็นพวกแผ่น CD DVD นะครับ หรืออาจจะอยู่ในรูปแบบลักษณะของโปรแกรมหรือเว็บไซต์ต่างๆ นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ วิวัฒนาการของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ มันเป็นอย่างไรนะครับเขาบอกว่าแนวคิด เกี่ยวกับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับ เกิดขึ้นตั้งแต่หลังปีคริสตศักราช 1940 นะครับ โดยปรากฏอยู่ในนวนิยายวิทยาศาสตร์ครับ ต่อมาเนี่ยได้มีการพัฒนานะครับ โดยการนำเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยในการสแกนหนังสือนะครับ หรือการจัดเก็บข้อมูลเป็นแฟ้มภาพครับ ตัวหนังสืออิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ก็ เป็นแฟ้มภาพ ที่ผ่านกระบวนการแปลงภาพนั่นเองครับ เป็นข้อความนะครับ โดยการทำ OCR นะครับ โดยโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยจะใช้ที่ใช้แปลงเนี่ยเขาแปลงจากตัวหนังสือให้เป็นตัวข้อความนะครับ ที่สามารถแก้ไขหรือเพิ่มเติมได้ โดยการถ่ายทอดข้อมูลนะครับ โดยจะถ่ายทอดผ่านอะไรผ่านทางแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดของเราเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ พอพิมพ์เสร็จแล้วก็จะประมวลผลออกมาเป็นตัวหนังสือนะครับ เป็นข้อความนะครับ ด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ การเซฟนะครับก็จะเป็นในรูปแบบของประเภทของไฟล์ประเภท .doc นะครับ .เองนะครับ หรือ .txt หรือ .rtf หรือ .pdf ไฟล์พวกนี้นั่นเองนะครับ ในการจัดเก็บหลังจากทำเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อ วิวัฒนาการเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะมีนักพัฒนาภาษานะครับมีการนักพัฒนาภาษา เกี่ยวกับ HTML เข้ามานะครับ ข้อมูลต่างๆเนี่ยก็จะถูกออกแบบและตกแต่งในรูปแบบของเว็บไซต์นะครับเนาะโดยจะปรากฏอยู่ในรูปแบบของหน้าเว็บไซต์ที่เราเรียกว่าเว็บเพจนั่นเองครับเว็บเพจครับซึ่งผู้อ่านเนี่ยสามารถที่จะเปิดดูเอกสารเหล่านี้เหล่านั้นเนี่ย ผ่านเว็บ ทางเว็บหรือเราเรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์นะครับหรือเว็บเบราว์เซอร์นะครับซึ่งโปรแกรมที่ประยุกต์ที่ใช้พวกนี้สามารถแสดงผลได้ทั้งรูปแบบของข้อความเนาะเป็นรูปภาพหรือการปฏิสัมพันธ์ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่ออินเทอร์เน็ตเริ่มเข้ามามีบทบาทมากยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ได้รับความนิยมเนาะอินเทอร์เน็ตเข้ามาบริษัท Microsoft นะครับก็ได้มีการผลิต เอกสารอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อให้คำแนะนำในรูปแบบของ HTML นะครับ HTML Help นั่นเองครับ รูปแบบของไฟล์จะเป็น .chm นะครับโดย มีตัวอ่านก็คือ Microsoft Reader นะครับและหลังจากนั้นก็มีบริษัทผู้ผลิตหลายๆเจ้านะครับจำนวนมากก็ได้มีการพัฒนาโปรแกรมนะครับจนกระทั่งสามารถ ผลิตสื่อผลิตเอกสารอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยออกมาเป็นในลักษณะของหนังสือคล้ายๆกับหนังสือทั่วไปนะครับก็คือ สามารถแทรกตัวข้อความนะแทรกภาพนะครับสามารถจัดหน้า ตามความต้องการของผู้ออกแบบได้เลยนะครับแล้วก็พิเศษนอกเหนือไปจากนั้นก็คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้เนี่ยสามารถสร้างจุดเชื่อมโยงเอกสารนะครับไปยังเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องอื่นๆได้ทั้งภายในและภายนอกนะครับอีกทั้งยังสามารถแทรกเสียงนะครับแทรกภาพเคลื่อนไหวนะครับลงไปในตัวหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองครับ ทีนี้เราจะมาดูข้อความแตกต่างนะครับความแตกต่างของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์กับหนังสือทั่วไปมันแตกต่างอย่างไรนะครับครูก็จะแบ่ง เป็น2ช่องให้เราเห็นได้ชัดเจนนะเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนนะครับ มาดูตัวหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ก่อนครับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับข้อแตกต่างข้อแรกก็คือจะไม่ใช้กระดาษเนาะที่เราเห็นก็คือจะไม่ใช้กระดาษนะครับแต่หนังสือทั่วไปก็จะใช้กระดาษนะครับเพราะนั้น ข้อดีของการไม่ใช้กระดาษก็คืออะไร1ทรัพยากรธรรมชาติของเราช่วงพวกต้นไม้ใช่ไหมก็ไม่ต้องถูกตัดไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็อนุรักษ์ธรรมชาติได้ด้วยเนาะข้อต่อมาสามารถ สร้าง ให้มีภาพเคลื่อนไหวได้นะครับใส่ภาพเคลื่อนไหวได้นะครับซึ่งหนังสือทั่วไปเนี่ยก็มีแค่ข้อความเนาะกับภาพประกอบธรรมดาภาพอาจ เต็มที่ก็เป็นภาพแค่สีเนาะภาพสีนะครับเนาะแต่ถ้าเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยใส่ภาพเคลื่อนไหวได้นะครับ ข้อต่อมานะครับ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสามารถใส่เสียงเนาะใส่เสียงประกอบได้นะครับใส่เสียงประกอบได้ซึ่งหนังสือทั่วไปใส่ไม่ได้นะครับเนาะอีกหนึ่งข้อสามารถแก้ไขและปรับปรุงข้อมูลได้นะในกรณีที่มีข้อมูลอัปเดตมาใหม่ๆเนาะอยากจะแก้ไขก็กลับไปแก้ไขได้หรือเจอคำที่ไม่ถูกต้องนะครับเห็นแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่อยากจะแก้ไข เราก็สามารถเอากลับมาแก้ไขได้นะครับแต่ถ้าเป็นหนังสือ ทั่วไปเนี่ยแก้ไขลำบากนะครับแก้ไขลำบากนิดหนึ่งครับข้อต่อมาสามารถสร้างจุดเชื่อมโยงนะครับทั้งภายในภายนอกได้นะครับแต่หนังสือทั่วไปเนี่ยมันจะมีความสมบูรณ์ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับเนาะ อีกหนึ่งข้อนะครับ มีต้นทุนในการผลิตสื่อหนังสือต่ำนั่นเองนะครับก็คือว่า เมื่อเราออกแบบเราพิมพ์เสร็จแล้วเซฟเป็นไฟล์หรือเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถแชร์ได้เลยนะครับไม่ต้องส่งร้าน พิมพ์เนาะ ร้านตีพิมพ์นะครับไม่ต้อง ส่งสำนักพิมพ์ไม่ต้องส่งสำนักพิมพ์ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการผลิตนะครับแต่หนังสือทั่วไปเนี่ยก็จะมีต้นทุนในการผลิตนะครับเนาะ ข้อต่อมา ไม่มีขีดจำกัดในการพิมพ์นะครับทำสำเนาได้ง่ายไม่มีขีดจำกัดในการพิมพ์ทำสำเนาได้ง่ายนะครับแต่หนังสือทั่วไปเนี่ยจะมีขีดมีข้อจำกัดในการพิมพ์นะครับอย่างเช่น การทำหนังสือหนึ่งเล่มเนาะถ้าเราจะทำแล้วจะส่ง สำนักพิมพ์พวกนี้นะครับมันก็ต้องมีขั้นต่ำในการพิมพ์ในการสั่งพิมพ์นะ100 เล่มขึ้นไป500 เล่มขึ้นไปนะครับเนาะแต่ถ้าเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ย จะพิมพ์แค่เล่ม2เล่มก็ได้ไม่ว่ากันหน้า2หน้าก็ได้ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ยังสามารถทำสำเนาได้ง่ายด้วยนั่นเองนะครับ ข้อต่อมาสามารถอ่านผ่านคอมพิวเตอร์หรือสั่งพิมพ์ได้นะครับเราจะอ่าน ผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับหรือ อยากจะสั่งพิมพ์ออกมาก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นหนังสือทั่วไปเนี่ยเปิดอ่านจากเล่มได้อย่างเดียวนั่นเองนะครับอีกหนึ่งข้อนะครับหนังสือหนึ่งเล่มนะหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หนึ่งเล่มเนี่ยสามารถอ่านได้พร้อมๆกัน นะหลายๆคนนะเล่มเดียวเนี่ยอ่านได้พร้อมๆกันหลายๆคนนอกจากนั้นก็ แต่ละคนอยู่ต่างที่ก็ได้นะอีกคนนึงอยู่เชียงใหม่อีกคนนึงอยู่ ภูเก็ตนะอีกคนนึงอยู่สุราษฎร์อีกคนนึงอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยแต่มี ไฟล์เดียวนะหนังสือเล่มเดียวนะ คนนึงก็สามารถแชร์ส่งให้เพื่อนแล้วอ่านพร้อมๆกันได้แต่ถ้าเป็นหนังสือทั่วไปใช่ไหมหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ย เต็มที่ ก็2คนเพื่อนมานั่งมูข้างๆเนี่ยอ่านได้นะครับได้แค่นั้น1คนหรือ2คนเท่านั้นนะครับหนังสือทั่วไปนะครับ อีกหนึ่งข้อ สามารถนะครับสามารถพกพาได้สะดวกนะครับได้ครั้งละจำนวนมากๆนะครับนะแล้วก็สามารถเข้าถึงได้ไม่จำกัดนะครับเนาะนี่คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ แต่เป็นหนังสือทั่วไปเนี่ย มันต้องพกพาลำบากหน่อยนะครับ โดยเฉพาะถ้าต้องเอาไปเดินทางไปเรื่อยไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับนะ การจะ ใช้จะอ่านเนี่ยก็ต้องไปอยากจะอ่านก็ต้องไปที่ห้องสมุดใช่ไหมนะครับห้องสารสนเทศศูนย์สารสนเทศพวกนี้นะครับในการอ่าน นะครับแต่ถ้าเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เอาไปหลายๆเล่มได้ยกตัวอย่างพวกแฮร์รี่พอตเตอร์นะสมัยก่อนครูชอบอ่านเนาะแฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์พูดไม่ทันนะครับแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย มันมีหลายเรื่องนะหลายตอนใช่ไหมนะครับ บางคนติดใช่ไหมเอาไปหลายๆเล่มโอ้โหอ่านจบแล้วอยากอ่านต่อไง มันก็หนักใช่ไหมแต่ถ้าเป็นในรูปแบบของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์อยู่ในรูปไฟล์ก็เปิดอ่านได้เลยหมดไปหนึ่งเล่มอ่านเล่ม2ต่อเปิดอ่านต่ออย่างเงี้ยสบายเลยนะครับไม่หนักด้วยครับ ทีนี้เราจะมาดูเทคโนโลยีสำหรับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกเลยฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์นะครับ ตัวที่2ซอฟต์แวร์ และตัวที่ 3 ระบบจัดการซอฟต์แวร์นะครับเนาะสามตัวนี้รวมกันก็กลายเป็นเทคโนโลยีสำหรับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับ เรามาดูก่อน ฮาร์ดแวร์หรืออะไรเขาเรียกภาษาไทยเรียกอะไรฮาร์ดแวร์หรือเรียกว่า กระด้างพันใช่ไหมกระด้างพันถ้าครูเรียกไม่ผิดนะ น่าจะเรียกไม่ผิดก็คือกระด้างพันนั่นแหละฮาร์ดแวร์หรือกระด้างพันเนี่ยมันคืออะไรก็คืออุปกรณ์ที่เรามองเห็นและสามารถจับต้องได้ อย่างเช่น แท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ PC ตั้งโต๊ะอะไรพวกนี้นะครับที่เราเห็นและจับต้องได้เมาส์แป้นพิมพ์พวกนี้นะครับอันนี้คือฮาร์ดแวร์ จับต้องได้นะครับเนาะ อีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่2ซอฟต์แวร์ นะครับซอฟต์แวร์ของเทคโนโลยีสำหรับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะมี 2 ตัวนะครับ 1. ซอฟต์แวร์ใช้อ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับกับ 2. ซอฟต์แวร์สำหรับสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นั่นเองครับ ซอฟต์แวร์สำหรับอ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับเขาบอกว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้ อ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งจะอยู่ในรูปแบบของบริษัทที่เขาเป็นคนผลิตนะส่วนใหญ่ เราจะดาวน์โหลดได้ฟรีจากอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Play Store App Store อะไรพวกนี้นะครับ โปรแกรมพวกนี้นะครับที่ใช้อ่านก็จะเป็นAdobe Reader เนาะ Adobe Reader Microsoft Reader นะครับ Palm Reader Adobe Flash Player นะครับ DNL Reader นะครับพวกนี้ก็คือ เป็นเรียกอะไรแอปพลิเคชันสำหรับ ไว้อ่านนะครับไว้รองรับในการเปิดอ่านไฟล์นั่นเองครับ อีกตัวหนึ่งนะครับซอฟต์แวร์สำหรับการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับทำหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับเช่น โปรแกรมAdobe Frame Market นะครับเนาะ Adobe Flash Adobe Page Market ครับ Adobe InDesign นะครับ Adobe Acrobat นะครับหรือDiplom eBook นะครับ Desktop Author นะครับหรือ Fix Album อะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้เป็นโปรแกรมที่แปลง ใช้สำหรับในการแปลงข้อมูลนะแปลงไฟล์ แปลงข้อมูล แปลงไฟล์พวกนี้ให้เป็น e-book นั่นเองนะครับสัญลักษณ์ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะตัวนี้นะครับใช้ในการแต่เราต้องดาวน์โหลดออกมาก่อนเนาะสร้างเสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดออกมาแล้วค่อยมาแปลงไฟล์นะครับ ต่อมา เทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเทคโนโลยีที่ใช้ในการ ระบบจัดการซอฟต์แวร์นะครับ ระบบจัดการซอฟต์แวร์เขาบอกว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการควบคุมระบบหนังสือนั่นเองครับ โปรแกรมที่ใช้ในการควบคุมระบบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เช่น Adobe Content Server 3 นะครับ Microsoft Digital นะครับ Access Server นะครับ หรือ PAM นะ Real Time Inception Server Software นะครับ พวกนี้เป็นต้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ควบคุมตัวซอฟต์แวร์ 2 ตัวเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะครับในการจัดการให้สามารถทำงานได้นะครับ ประโยชน์ของ e-book นะครับประโยชน์ของ e-book มีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกเลย ข้อ 1 สามารถทำได้โดยลงทุนน้อยกว่าหนังสือทั่วไป ครับลงทุนน้อยกว่าหนังสือทั่วไป การทำหนังสือหนึ่งเล่ม มันไม่ใช่แค่ทำเขียนออกมาแล้วจบเนาะมันก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันเนาะบางทีก็ มีการอะไรส่งร้านส่งพิมพ์ใช่ไหมส่งสำนักพิมพ์เนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับเนาะในการทำนะ ยิ่งทำเยอะไปฝากวางขายนี่ก็มีค่าใช้จ่ายในเชลฟ์วางขายอีกนะครับจะ หลายอย่างเลย แต่ถ้าเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไม่เลยนะครับทำเสร็จแล้ว save ส่งไฟล์ส่งลิงก์นะสร้างเป็นสแกน QR code ส่งให้เพื่อนจบนะครับ ฟรีนะฟรีเลยออกขอให้ออกแบบให้สวยงามแล้วกันครับเนาะเผลอๆอีบุ๊กเนี่ยยังสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยเนาะ เอาไปลงขายใช่ไหมลงเพจขายนะครับข้อมูลแต่ต้องเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจเนาะอันนี้ก็ได้นะครับสร้างรายได้ได้นะครับ อันที่2เผยแพร่และจัดส่งได้อย่างรวดเร็วเองนะเผยแพร่และจัดส่งได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ง่ายกว่าหนังสือทั่วไปเนาะหนังสือทั่วไปกว่าจะพิมพ์เสร็จแล้วนะส่งสำนักพิมพ์สำนักพิมพ์ตีกลับมาวาง สู่ท้องตลาดครับกว่าจะขายได้แต่เล่มเนาะก็ใช้เวลานานพอสมควรเป็นอาทิตย์เลยเนาะแต่ถ้าเป็น พวกอีบุ๊กนะครับก็เสร็จแล้วก็ส่งให้เพื่อนส่งให้ สำนัก คนที่เกี่ยวข้องทั้งภายในภายนอกได้หมดเลยนะครับเร็วรวดเร็วนะครับ ข้อที่3สามารถปรับแก้ไขข้อมูลได้ง่ายกว่าการตีพิมพ์นะครับสามารถปรับแก้ไขข้อมูลได้ ได้ง่ายกว่าการตีพิมพ์ในกรณีที่เราเจอข้อผิดพลาดเนาะหรือ เจอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับอยากจะอัปเดตนะครับอีบุ๊กเนี่ยสามารถกลับไปแก้ไขได้นะกลับไปแก้ไขได้ แต่ถ้าเป็นหนังสือนะตีพิมพ์เสร็จแล้ว อยากจะกลับเฮ้ยเจอคำผิดหรือเห็นข้อมูลใหม่ๆมันแบบนี้ที่เราพิมพ์ไปมันไม่ใช่ อยากจะกลับมาแก้โอ้ลำบากนิดนึงนะครับเนาะอาจจะต้องตีกลับหมดเลยนะแล้วก็พิมพ์ใหม่ปริ้นใหม่นะครับส่งเย็บเล่มใหม่เสียเวลาหมดนะครับ ส่วนมากก็ ถ้าเสร็จแล้วก็เสร็จเลยเพราะฉะนั้นการจะทำหนังสือหนึ่งเล่มต้องตรวจสอบดีๆเนาะต้องตรวจสอบดีๆถ้าผิดพลาดขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะครับนะต่อมาข้อที่ 4 ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บครับประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บ ในกรณีที่บางคนเป็นนักอ่านเนาะสิ่งนักอ่านชอบอ่านหนังสือชอบอ่านนวนิยายเยอะๆนะต้องมีห้องหนังสือเป็นหนึ่งห้องใหญ่ๆเลย มีชั้นวางหนังสือเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นหนอนหนังสืออย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นคนที่ สมัยนี้เนาะการอ่านหนังสือไม่ต้องใช้แล้วไม่ต้องใช้เชลฟ์ไม่ต้องสร้างห้องเก็บหนังสือแล้วสามารถอ่านผ่านมือถือแท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊ก PC พวกนี้มันก็ประหยัดพื้นที่นะในห้องนั้นได้เนาะไม่ต้องเอาหนังสือมาเก็บ ให้ยุ่งยากนะอันเรียกอะไร ต้องคอยดูแลไปปัดกวาดอีกเนาะถ้าอยู่ในมือถือแล้วไม่ต้องปัดกวาดเนาะมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วเนาะสบายนะครับนะแล้วข้อต่อมาข้อที่5สามารถพกพาความรู้นั้นน่ะหรือข้อมูลข่าวสารนั้นน่ะ ได้คละจำนวนมากๆนะโดยไม่ต้องพกหนังสือหรือเอกสารหลายๆเล่มนั่นเองนะครับเนาะตำรับตำราบางครั้งเนาะที่เราต้องเรียนเนี่ย ถ้าเป็นอยู่ในรูปแบบของ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม เราไปเรียนก็เปิด ในนั้นได้เลยเปิดอ่านได้เลยนะข้อมูลข่าวสารเดี๋ยวนี้ก็อยู่ในนั้นใน อะไร ในหน้าเพจหน้า E-Book พวกนี้ได้ครับเปิดอ่านได้สบายๆนะครับเอาไปกี่เล่มก็ได้นะครับไม่ต้องเสียเวลาในการพกพานะครับให้ยุ่งยากนะครับข้อต่อมาสามารถเสริมลูกเล่นต่างๆอย่างเช่นแหละภาพเคลื่อนไหวเสียงประกอบเนี่ยนะครับเนาะซึ่งหนังสือทั่วไปเนี่ย เต็มที่ก็ได้แค่ภาพสีเนาะเต็มที่ก็ได้แค่ภาพสี นะครับหรือมีอีกอันนึงก็คืออะไรเดี๋ยวนี้ก็เห็นครูเห็นเนาะที่เป็นเอาหนังสือแล้วก็เราเอามือถือมาส่องสแกนแล้วก็เห็นภาพเคลื่อนไหวนะครับแต่มันก็ยังใช้มือถืออยู่ดีใช่ไหมแต่ถ้าเป็นพวก E-Book สมัยเนี้ยก็คือที่ดูในมือถือเลยเนี่ยไม่ต้องสแกนใช่ไหมเราเห็นข้อมูลแล้วก็เห็นภาพเคลื่อนไหวในนั้นเลยนะครับมีเสียงด้วยบางครั้งเนาะอันนี้ก็เป็นเรียกอะไร เป็นสื่อที่สร้างแรงจูงใจนะครับให้กับผู้อ่านอยากอ่านโดยเฉพาะเด็กๆเนาะ E-Book ถ้าเป็นของพวกเด็กๆนะครับถ้าเป็นแค่หนังสือเดียวเด็กก็ไม่ค่อยชอบอ่านใช่ไหมแต่ถ้าเป็นหนังสือที่มีภาพเคลื่อนไหวการ์ตูนมีภาพเคลื่อนไหวพวกนี้มีเสียงประกอบเสียงนกเสียงอะไรรถไฟวิ่งนกร้องอะไรพวกนี้นะครับเด็กก็อยาก เฮ้ยเห็นแล้วอยากดูอยากอ่านย้อนแต่เด็กเลยตัวเราเองก็อยากเห็นนะอยากดูใช่ไหมครับเนาะมันตื่นตาตื่นใจนะครับเนาะข้อต่อมาข้อที่7เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับมีเทคโนโลยีใหม่ๆมารองรับอยู่เสมอนะครับเนาะก็จะมีอะไรระบบพัฒนาซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับมารองรับตัว E-Book นั่นเองครับเนาะทำให้การใช้งานมันง่ายขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับข้อต่อมาข้อที่8สามารถทำเป็นรูปแบบสื่อการสอนได้อย่างที่ครูสอนนี่แหละนะครับเนี่ยตัวที่ครูทำก็พูดง่ายก็คือเป็น ครูออกแบบนะครับ นอกจากจะเป็นถ้าเป็นหนังสือให้เราอ่านใช่ไหมบางทีเราก็โอ้เห็นข้อความแล้วมันก็ง่วง <laughs> นิสัยครูก็เหมือนกันนะเห็นข้อความเยอะๆโอ้โหตาลายหลับ เป็นยานอนหลับชั้นดีนะแต่ถ้าเป็นหนังสือพวก E-Book พวกนี้เราใส่ลูกเล่นเข้าไปเนาะใส่เสียงใส่ภาพประกอบอะไรพวกนี้นะครับ สีที่มันดึงดูดตาให้มันจำง่ายนะครับเทคนิคของสีเนี่ยถ้าเราใส่สีมันสวยๆสดใสเนาะ ข้อความเราก็สามารถสมองของเรามันจะจำได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับรูปแบบสื่อการสอนอีกแบบหนึ่งที่ดีที่สุดนะอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะครับ นอกจากข้อดีแล้วมันก็ต้องมีข้อจำกัดของ E-book เหมือนกันเนาะบอกว่าถึงแม้หนังสืออิเล็กทรอนิกส์จะมีข้อดีสนับสนุนหลายๆด้านนะครับในการสอนมากมายแต่มันก็ต้องมีข้อจำกัดด้วยเช่นกันนะครับข้อจำกัดข้อแรกก็คือ คนไทยส่วนใหญ่ใช่ไหมคนไทยส่วนใหญ่ยังเคยชินอยู่กับ รูปแบบ ของกระดาษซะมากกว่านะครับยังเคยชินในแบบนี้มากกว่ารู้สึกว่าเห็นเอกสารในรูปแบบของกระดาษแล้วมีความน่าเชื่อถือมากกว่าใช่ไหมครับเพราะว่าบางที คนเราก็กลัวเนาะในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์บางทีมันสามารถปรับเปลี่ยนอยู่ได้ตลอดเวลานะมันไม่มีความน่าเชื่อถือไงใช่ไหมแต่ถ้าเป็นในรูปแบบของ สิ่งที่พิมพ์เป็นรูปกระดาษแล้วอ่ะ มันแก้ไขยากใช่ไหมมันก็เลยเอ้ยมันน่าเชื่อถือมากกว่าใช่ไหมถ้าเป็นพวกอีบุ๊กพวกนี้ใช่ไหมข่าวสารเนี่ยที่อย่างที่บอกแหละมันสามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ย ข้อมูลเนี่ยเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจ ประมาณนั้นเนาะคนไทยยังยึดติดกับ การใช้เอกสารที่เป็นรูปแบบของกระดาษซะมากกว่านั่นเองนะครับนะอันนี้อีกข้อจำกัดหนึ่งนะครับข้อที่2หากโปรแกรมเนี่ยมันมีไฟล์ที่ขนาดใหญ่มากๆนะครับจะทำให้การเปลี่ยนหน้าจอนะครับในการพลิกอ่านเนี่ยมันเกิดความล่าช้านั่นเองนะครับไฟล์ใหญ่มากๆเกิดจากอะไรก็อาจจะเกิดจากการที่ผู้สร้างเนี่ยนะคนสร้างอีบุ๊กเนี่ยใส่ลูกเล่นเข้าไปเยอะๆอย่างเช่นอะไรใส่เสียงนะใส่ภาพเคลื่อนไหวอะไรพวกนี้เข้าไปเยอะๆเกินไปครับใส่เยอะเกินไป แล้วเครื่องสำหรับ คนอ่านนะครับคนจะอ่านอาจจะมีความจำที่น้อยกว่าหรือน้อยเกินไปหรือไม่มากพอก็คือน้อยนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับอาจจะทำให้เกิดการดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลด ประมวลผลดาวน์โหลดหรือประมวลผลช้านั่นเองนะครับเนาะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งข้อจำกัดนะครับ ข้อต่อมานะครับการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อให้ได้มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดเนี่ย ผู้สร้างจะต้องมีความรู้เนาะต้องมีความรู้หรือมีความชำนาญในการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการสร้างสื่อดีพอสมควรนะครับเนาะเพราะว่าถ้าคนทั่วไปให้มาทำ ยากเหมือนกันเนาะ ยากเหมือนกันถ้าไม่มีเทคนิค รูปแบบการทำเครื่องมือที่ต้องใช้เนาะบางทีรู้ว่าโปรแกรมนี้มันทำอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่ามันต้องใช้เครื่องมืออะไรบ้างในโปรแกรมนั้นนะครับเนาะการใช้ใส่สีปรับแก้ไขภาพใส่เสียงใส่ตัวไหนทำไม่เป็นใช่ไหมนะครับเพราะนั้นต้องมีความรู้พอสมควรนะครับในการทำสื่อนะครับทำยังไงให้มันน่าดึงดูดใจนะครับเนาะอีกข้อหนึ่งผู้ใช้สื่อนะครับ อาจจะไม่ใช่ผู้สร้างสื่อ งงไหมผู้ใช้สื่อคนใช้สื่อ อาจจะไม่ใช่ผู้สร้างสื่อฉะนั้นการปรับปรุงสื่อการปรับปรุงสื่อจึงทำให้ยากนะครับหากผู้สอนเนี่ยไม่มีความรู้ด้านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ครับยกตัวอย่างง่ายๆครูยกตัวอย่างให้เห็นภาพที่ชัดเจนอย่างเช่น ครู A ครู A เป็นครูที่สอนเก่งมากนะครับครูที่สอนเก่งมาก แต่ไม่มีความถนัดทางด้านเทคโนโลยีเลยนะครับส่วนครู B ก็สอนเก่งเหมือนกันแล้วก็มีความถนัดทางด้านเทคโนโลยี พอสมควรนะครับ นะครู A เลยวานให้ครู B ช่วยทำPowerPoint สื่อการสอนให้หน่อยนะครับช่วยทำ PowerPoint สื่อการสอนให้หน่อยโดยครู A เนี่ยก็เอาเนื้อหามาให้นะครับครู B ก็ทำให้นะพอทำเสร็จแล้วพอครู A จะเอามาใช้ ครู A ก็เปรียบเสมือนผู้ใช้สื่อนะครู B ก็คือผู้สร้างสื่อนะครับทีนี้พอเอามาใช้เนี่ยครู A เจอข้อผิดพลาด นะหรืออาจจะเจอข้อมูลใหม่อยากจะเสริมเข้าไป เสริมแทรกให้มีในเนื้อหา ที่จะสอนเข้าไปทีนี้ ครู A เนี่ยทำไม่เป็น นะครู A ทำไม่เป็นเพราะว่าไม่มีความถนัดทางด้านเทคโนโลยีการทำ PowerPoint ใช่ไหมครับครู A ก็ต้องวานให้ครู B มาแก้ไขให้เพิ่มข้อมูลให้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองครับซึ่งแต่ถ้าครู A เนี่ย มีความรู้พอสมควรก็สามารถแก้ไขได้ก็จบไปใช่ไหมอันนี้ก็คือผู้สร้างสื่อกับผู้ใช้สื่อเป็นคนละคนกันนั่นเองนะครับ เนี่ยเนาะเราเห็นภาพที่ชัดเจนครับ ข้อต่อมา ใช้เวลาในการออกแบบนานนะครับเพราะต้องใช้ทักษะในการออกแบบเป็นอย่างดีนะครับเพื่อให้ได้สื่อนั้นมีที่มีคุณภาพนั่นเองนะครับการออกแบบสื่อแต่ละอย่างเนาะมันมีเขาเรียกอะไรศาสตร์หลายๆอย่างนะครับศาสตร์ทางด้านศิลปะ เป็นตัวช่วยเหมือนกับ สำคัญเหมือนกันนะศาสตร์ทางด้านศิลปะ ทำหนังสือหนึ่งเล่มออกอย่างแรกก็คือหน้าปกใช่ไหมหน้าบ้านของเราคือหน้าปกนั่นแหละครับออกแบบยังไงให้มันดู ดึงดูดเขาอยากเข้าอยากให้เขาอยากดูให้เขาอยากอ่านให้เขาอยากซื้อนะครับอยู่ที่หน้าปกครับรองลงมาก็คือเนื้อหาเนาะเนื้อหาหลังจากเปิดอ่านหน้าแรกดูคำนำสารบัญนะหน้าแรกเนื้อหามันโอเคไหมนะครับ มันวนเวอร์กันไปไหมมันวกไปวนมาหรือเปล่านั่นเองนะครับมันมีเนื้อหาสาระ ตรงตามที่เขาต้องการหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องใช้ในการออกแบบค่อนข้างจะนานพอสมควรนะครับในกรณีที่ คนที่เพิ่งหัดเริ่มทำเนาะแต่คนที่เคยที่เขาทำ E-Book จนเก่งจนชำนาญแล้วเนี่ยก็โอ้เป็นเรื่องง่ายเบเบง่ายๆสบายๆเลยนะครับมันอยู่ที่ความชำนาญเนาะความชำนาญการทำบ่อยๆนะครับมันก็ชินเองนะครับ งานทุกอย่างเนาะถ้าเราทำฝึกทำบ่อยๆทำซ้ำๆเนี่ย มันก็เกิดความเคยชินความชำนาญความคล่องตัวในการทำนั่นเองเนาะแต่ถ้า ยังไม่เคยทำเคยทำครั้งแรกก็เรื่องปกติที่จะช้านิดหนึ่งครับก็ต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆครับอ่ะต่อมาเรามาดูประเภทของ E-Book บ้างนะครับประเภทของ E-Book มีอะไรนะครับประเภทของ E-Book อันแรกครับแบ่งตามเนื้อหานะครับแบ่งตามเนื้อหา เนื้อหาก็จะแบ่งเป็นอีก2 สองข้อใหญ่ๆก็คือเนื้อหนังสืออ้างอิงนะครับหนังสืออ้างอิงครับหนังสือเรียนนะครับ หนังสืออ้างอิงกับหนังสือเรียนครับอันนี้คือแบ่งตามเนื้อหานะครับ แบ่งข้อที่2ก็คือแบ่งตามวิธีการสื่อสารนะครับตามวิธีการสื่อสารก็มี แบบช่องทางเดียว นะแบบช่องทางเดียวก็คือ สื่อสารฝั่งเดียวนะครับอีกฝั่งหนึ่งรับฟังอย่างเดียวนะครับอีกแบบนึงคือหลายช่องทาง นะหลายช่องทางคือส่งไปหลายๆช่องทางเลยนะทั้ง one way two way อะไรประมาณนี้เนาะ อีกแบบนึงนะครับ การแบ่งตามหน้าที่นะครับการแบ่งตามหน้าที่มีอะไรบ้างก็คือ1แบ่งตามแหล่งข้อมูลครับแหล่งข้อมูลนะครับ เป็นแหล่งสำหรับสืบค้นข้อมูลเนาะหน้าที่นี้ครับนะอีกแบบนึงเป็นสำหรับแพร่ข่าวสารนะครับแพร่ข่าวสาร นะกระจายข่าวสารนะหน้าที่ในการกระจายข่าวสาร e-book ตัวนี้นะ อีกอันนึงหน้าที่ของ e-book เพื่อการสอนนะครับเพื่อการสอนนะ e-book ตัวนี้ใช้สำหรับในการสอนนะครับสอนนักเรียนสอนอะไรก็แล้วแต่ว่าไปนะครับหรืออีกหน้าที่หนึ่งของ e-book ก็คือเพื่อการประเมินนะครับใช้สำหรับการประเมินนะประเมินต่างๆประเมินโรงเรียนประเมินความพึงพอใจอะไรพวกนี้นะครับเนาะให้เป็นแบบประเมินนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือการแบ่งตามประเภทของการสื่อสารนะครับแบ่งตามประเภทของการสื่อสารอาจจะเป็น Text Book นะครับ Talking Book Polymedia Book Hypermedia Book นะครับ Multimedia Book หรือ Cyber Book Books นะครับอันนี้ก็แบ่งตามประเภทของการสื่อสารนั่นเองนะครับ สุดท้ายแล้วน่าจะสุดท้ายแล้ว <laughs> สไลด์สุดท้ายแล้วดีใจอย่างเย่ๆจะจบแล้วนะครับของเรื่องนี้นะประเภทของ e-book นะครับแบ่งตามรูปแบบของการนำเสนอครับแบ่งตามรูปแบบของการนำเสนอมีอะไรบ้างนะครับอันแรกหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ภาพนิ่งครับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ภาพนิ่งหรือ static picture book นะครับก็คือเหมือนเป็น หนังสือทั่วไปนั่นแหละ แต่แทนที่จะเป็นตัวเล่ม มันก็ไปอยู่ในเอาเล่มนะไปยัดอยู่ใน แท็บเล็ตอยู่ใน มือถือซะนะครับเวลาเปิดอ่านก็เปิดอ่านเหมือนทั่วไปนั่นแหละครับก็เอานิ้วตวัด <laughs> เอานิ้วตวัดนะพวกเราก็น่าจะเคยเห็นอยู่นะครับเนาะเอานิ้วตวัดเปิดอ่านไปอันนี้คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เสมือนภาพนิ่งนะครับเนาะอันนี้ก็ เราเคยเห็นอยู่แล้วนะครับอีกตัวหนึ่ง หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ภาพเคลื่อนไหว moving picture book นั่นเองครับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ภาพเคลื่อนไหวนะครับ moving picture book ก็จะเป็นหนังสือที่ เป็น e-book ที่มีทั้ง ข้อความนะครับมีทั้งข้อความแล้วก็มีภาพเคลื่อนไหวด้วย นะมีภาพเคลื่อนไหวดุกดิกดุกดิกให้เห็นนะครับเนาะขยับนู่นขยับนี่ให้เห็นนะครับอันนี้คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่มีภาพเคลื่อนไหวนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งหนังสือตัว e-book ตัวสุดท้ายก็คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์มัลติมีเดียนะครับเนาะหนังสืออิเล็กทรอนิกส์มัลติมีเดียก็เป็นหนังสือที่ มีทั้งข้อความเนาะมีทั้งข้อความ มีทั้งภาพเคลื่อนไหว และก็มีเสียงด้วย มีเสียงแทรกเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่ง step นะทำให้ มันดึงดูดน่าสนใจนะครับใครๆก็อยากดูอยากชมโดยเฉพาะเด็กๆเนาะเด็กๆเนี่ยชอบมากนะครับอะไรที่มีเสียงมีสีสันน่ารักน่ารักภาพสีสดใสอย่างเงี้ยเด็กชอบคนโตก็ชอบเหมือนกันนะครับอันนี้คือ ข้อมูลเกี่ยวกับ E-book นะครับเนาะครับนะมีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย <laughs> คงไม่มีเนาะครูคิดว่าไม่น่าจะมีนะครับถ้ามีก็เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันในห้องเรียนนะครับในคุยกันในห้องเรียนเนาะ วันนี้เนื้อหาของ E-book ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ครั้งต่อไปก็จะเข้าสู่กระบวนการในการออกแบบในการสร้างนะครับว่ารูปแบบในการสร้างมันทำอย่างไรนั่นเองนะครับ ครั้งนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครมีสงสัยอะไรจะค่อย inbox มาถ่ายในกลุ่มไลน์ของครูก็ได้เนาะหรือในเพจของครูก็ได้นะครับครับ ฉะนั้นวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับเจอกันครั้งต่อไปในวันหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับเด็กๆทุกคนบ๊ายบาย